สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาเรียบเรียงและสรุป quest ของ Arlechino นะครับ ให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะอันนี้เหมาะสำหรับคนที่เล่น quest จบไปแล้วนะต้องบอกไว้ก่อน แต่ถ้าใครมาดูก่อนนี่ก็บอกเลยว่า spoil แบบ spoil เต็มๆเลยนะ เรื่องราวของ quest เนี่ยมันเกิดจากการที่บ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ยสามารถสร้างผลงานในการคว้าโนสิตเมืองน้ำมาได้นะครับทำให้ได้รับชื่อเสียงอย่างมากในหมู่ของฟาตุยนะทำให้ฟาตุยก็ได้ผุดโปรเจกต์ใหญ่ขึ้นมาครับที่มีชื่อว่าโปรเจกต์สตูชานะครับหรือว่าโปรเจกต์เหมันนั่นเอง ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยนำโดยปูซิเนร่านะครับนายกเทศมนตรีแล้วก็ตัวของพันธโลนนะหรือว่าแฝดหมอไปร่างมืดนี่แหละนะครับมีการเรียกตัวฟาตุยคนสำคัญนะครับกลับไปที่สเนนายานะโดยเฉพาะชายนะ ชายก็ถูกแบบเรียกกลับไปนะเพื่อไปทำภารกิจลับเป็นพิเศษนะครับรวมทั้งเหล่าเด็กๆจากบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าด้วยนะทำให้ตัวของ Arlechino เนี่ยก็จะต้องมีหน้าที่นะครับพาเด็กกำพร้าที่อยู่ในบ้านแสนอบอุ่นทั้งหมดเนี่ยกลับไปที่สเนนายานะครับเพื่อเข้าร่วมโปรเจกต์สตูชาเนี่ยทำให้มีคนในบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าหลายคนรู้สึกหวาดกลัวอันตรายขึ้นมาครับและไม่อยากจะไปร่วมโปรเจกต์ที่สเนนายานะก็เลยมีสมาชิกบางส่วนรวมตัวกันวางแผนคิดก่อกบฏขึ้นมาครับซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันก็เกิดจากการยุยงของผีตัวหนึ่งครับทุกคนครับซึ่งมีชื่อว่าเคลวี่นะ ผีเคลวี่มันไม่ใช่วิญญาณของเคลวี่นะครับนี่มันไม่ใช่วิญญาณของเคลวี่แต่จริงแล้วอ่ะมันเป็นผลพวงของพลังของฮาร์ลีควินเองทุกคนพลังของพระจันทร์สีเลือดในตัวของฮาร์ลีควินเนี่ยมันส่งผลกระทบนะครับให้ตัวของฮาร์ลีควินมันเห็นภาพหลอน แล้วมันก็ชอบสร้างเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตประหลาดๆอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมานะครับและบางครั้งเนี่ยมันก็สร้างออกมาแล้วกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตมิติซ้อนนะครับเป็นระบบเอ็กโคเกิดขึ้นมานะอย่างรอบเนี้ยมันทำให้เกิดผีเควี่นะครับซึ่งมันเกิดจากความทรงจำของฮาร์ลีควินในวัยเด็กเนี่ยขึ้นมาทุกคนซึ่งด้วยความที่มันไม่ใช่วิญญาณจริงๆทุกคนมันไม่มีการรับรู้และไม่มีการเก็บข้อมูลมันไม่มีวัฏฏะสงสารอะไรเลยนะครับมันแค่เป็นเหมือนเป็นภาพจำเป็นภาพซ้ำๆที่วนวนไปวนมานะแล้วมันก็จะถูก reset ในทุกเช้าด้วยนะครับซึ่งตัวของฮาร์ลีควินเนี่ยก็สามารถทำลายหรือว่าลบมันทิ้งได้นะ แต่ว่าปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ผีเครวี่เนี่ยมันก็จะมักจะเอาใจใส่ดูแลเด็กในบ้านและคอยช่วยเหลือเด็กในบ้านอยู่เสมอครับ จนบางครั้งเนี่ยมันสามารถช่วยชีวิตไอ้พวกเด็กๆในบ้านให้รอดชีวิตมาได้ด้วยตัวของฮาร์ลีควินเนี่ยก็เลยปล่อยให้ผีเควี่เนี่ยมันยังคงอยู่ อยู่รอบๆตัวเธอแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันก็เลยกลายเป็นข่าวลือในหมู่ของเด็กในบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับว่ามีเด็กที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงนะก็คือเป็นผีประจำบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้านั่นแหละแต่ว่าด้วยความที่ผีเคลวี่นะครับมันเกิดจากความทรงจำวัยเด็กนะครับของตัวฮาร์ลีควินเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยครูกาเบน่านะครับซึ่งเป็นท่านแม่นะเป็นคนดูแลบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าอยู่ ตัวเคลวี่ในตอนนั้นเนี่ย ได้พบความจริงว่าเด็กๆในบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าสุดท้ายจะต้องถูกส่งไปเป็นตัวทดลองของดร.เรย์นะครับหรือว่า The Doctor เนี่ยส่วนคนที่ไม่เอาไหนก็จะถูกส่งไปทำภารกิจให้ไปตายนะครับทุกคนครับพอเธอรู้ว่าจริงๆแล้วบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้ามันไม่ได้สวยหรูเหมือนที่เธอรู้มาก่อนเนี่ยเธอก็เลยเข้าไปทะเลาะกับคุกาเบน่าทุกคนสุดท้ายก็ถูกคุกาเบน่าทำร้ายกลับมานะครับตัวของเคลวี่เนี่ยก็เลยพยายามที่จะเปิดโปงนะ แต่ว่าก็ไม่มีใครเชื่อครับเคลวี่เองก็เลยพยายามที่จะหนีออกไปจากบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้านะแต่ว่าสุดท้ายก็โดนจับกลับมาทุกครั้งตัวคุกาเบน่าเนี่ยก็ไม่ฆ่าเคลวี่ด้วยทุกคนแล้วก็ใช้วิธีแบบซ้อมหรือว่าทรมานนะครับเพื่อให้เป็นตัวอย่างกับคนอื่นนะตัวของแพร่แว่นะครับหรือว่าฮาร์ลีควินในตอนนั้นเนี่ยก็เลยเสนอนะครับว่าทำไมเราไม่ฆ่าคุกาเบน่าซะนะแต่ว่าเคลวี่เองก็ทำไม่ลงเพราะว่าตัวคุกาเบน่าเองก็เป็นแม่แท้ๆของเคลวี่นะครับตัวของเคลวี่เนี่ยก็เลยเอาแต่จะชวนคนอื่นหนีนะครับหรือไม่ก็เตรียมให้เพื่อนๆเนี่ยเวลาประลองกันก็ประลองให้เสมอก็พอนะอย่าฆ่ากันอะไรแบบเนี้ยเพื่อยื้อเวลาแบบยื้อเวลาไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้แล้วก็เคลวี่เองก็พยายามคิดที่จะหาวิธีนะครับที่จะรอดออกไปจากบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าให้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยตัวผีเควี่ที่ถูกสร้างขึ้นมานะทุกคนจากความทรงจำของฮาร์ลีควินในตอนนั้นเนี่ยมันก็เลยมีนิสัยที่แบบจะไปคอยแบบปลุกปั่นเด็กๆในบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับแล้วก็จะชวนแบบเด็กๆหนีออกไปจากบ้านอยู่เรื่อยนะแล้วตัวของพวกที่อยากจะก่อกบฏในบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าเองก็ด้วยนะครับก็เลยใช้ตัวของผีเควี่เนี่ยเอาสิ่งที่ผีเควี่มันพูดมันเล่าให้พวกเด็กๆฟังอ่ะมาเป็นเครื่องมือในการชักชวนคนมาร่วมก่อกบฏด้วยนะครับไอ้พวกลินนี่เนี่ยมันก็รู้ทุกคนมันก็พยายามที่จะหยุดยั้งไม่ให้เกิดเรื่องนะครับเพราะว่าถ้าตัวของฮาร์ลีควินรู้เนี่ยทุกคนโดนฆ่าตายหมดแน่ตัวของลินนี่ก็พยายามที่จะหาทางกำจัดผีเควี่ทุกคนก็ให้นักเดินทางอ่ะไปเป็นคนถ่วงเวลานะครับก็คือไปถ่วงฮาร์ลีควินไว้ไปชวนฮาร์ลีควินคุยอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้ฮาร์ลีควินกลับมาที่ปัวซองนะอะไรอย่างงี้แต่ว่าจริงๆแล้วตัวของฮาร์ลีควินก็รู้ทุกอย่างครับฮาร์ลีควินก็เลยเล่าให้ฟังว่าในตอนท้ายที่สุดเนี่ยเคลวี่ก็คิดหาวิธีทุกอย่างเพื่อที่จะสามารถพาทุกคนหนีไปจากบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าให้ได้แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถหาวิธีได้ในวันสุดท้ายที่เคลวี่จะต้องประลองกับแพร่แว่นะครับในตอนนั้นเนี่ยเคลวี่ก็บอกว่าทางเดียวที่จะหนีไปจากบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าได้มีอย่างเดียวก็คือความตายทุกคนสุดท้ายเนี่ยแพร่แว่ก็สามารถชนะประลองกับเคลวี่แล้วก็กลายเป็นราชาแห่งบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าได้ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการต่อสู้เพื่อฆ่ากันอะไรอีกนะครับก็ไม่มีการทดลองอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่เฟอร์มิเนตเนี่ยถูกส่งเข้ามาอยู่ที่บ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้วนะครับในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครรู้เรื่องในอดีตของบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าเลยทุกคนเพราะว่าคุกาเปน่าเองก็ไม่ได้เล่าให้ฟังนะครับคนที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือตายไปหมดนะมันก็เหลือแต่แพ้แว่นี่แหละนะครับทำให้เด็กๆที่เข้ามาอยู่ในบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าต่อจากนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้รับรู้ถึงความโหดร้ายนะของบ้านแสนอบอุ่นในช่วงก่อนหน้านั้นเลยนะจนกระทั่ง1 ปีต่อมาเนี่ยตัวของแพ้แว่นะครับก็สามารถฆ่าคุกาเบน่าได้สำเร็จนะทำให้ทุกคนเนี่ยก็เลยตราหน้านะครับว่าตัวของแพ้แว่เนี่ยเป็นฆาตกรที่ฆ่าแม่ตัวเองนะฆ่าท่านแม่ของบ้านแสนอบอุ่นนะครับผู้แสนใจดีนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตัวของแพ้แว่ก็ถูกแต่งตั้งให้เป็น Harbinger นะครับและกลายมาเป็นท่านพ่อ Arlechino ของบ้านแสนอบอุ่นแทนตัวของ Arlechino เนี่ยซึ่งเป็นชื่อใหม่ของแพ้แว่ได้ตั้งชื่อใหม่ก็ได้เปลี่ยนกฎนะครับหลายๆอย่างของบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้านะเช่นถ้าใครมีความเห็นไม่ตรงกันให้ฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนเป็นถ้ามีความเห็นไม่ตรงกันให้สู้กันนะครับคนไหนแพ้ต้องยอมถอยให้อีกฝ่ายหนึ่ง ก็แบบเป็นกฎว่าอย่าเอากันถึงตายอ่ะประมาณแบบนี้นะครับคือตัวแพ้แว่เองเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้บ้านเลี้ยงเด็กกำพร้ากลายเป็นสถานที่ที่แบบเป็นที่ที่ดีสำหรับเด็กๆอ่ะใน quest เนี่ยตัวของ Arlechino เนี่ยก็ได้อพยพนะครับพาคนในบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าไปยังปัวซองนะโดยอ้างว่าหนีผีนะครับหนีผีนี่แหละ แต่ความจริงเนี่ยคือเพื่อให้โฟลส์นะทุกคนนะ scope หาคนทรยศที่อยู่ในหมวดหมู่ของบ้านแสนอบอุ่นเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับและรวบตัวนะรวบรายชื่อของคนที่คิดทรยศนะครับออกมาให้ได้ง่ายมากที่สุดนะโดยที่โทษของคนทรยศก็คือจะต้องถูกประหารนะครับพวกลินนี่จึงเข้าท้าดวลกับ Arlechino นะเพื่อจะให้ยกเลิกโทษประหารนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีนักเดินทางดาบดูเบตเข้ามาช่วยเนี่ยก็ยังไม่สามารถเอาชนะ Arlechino ได้นะโดยเฉพาะตอนที่ถูกดึงเข้าไปในมิติพระจันทร์สีเลือดนะครับซึ่งมันเหมือนกับมิติของไรเดนเลยอ่ะตอนที่เข้าไปนี่ก็คือแบบนักเดินทางก็ขยับตัวไม่ได้นะครับเหมือนกับตอนสู้กับไรเดนเลยทุกคนเรียกได้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่นักเดินทางพ่ายแพ้ใน cutscene เลยนะครับ ตั้งแต่มี Genshin Impact มานะครับนี่เป็นครั้งแรกที่แบบนักเดินทางแบบพ่ายแพ้ใน cutscene แบบพ่ายแพ้จริงๆอ่ะไม่สามารถเอาชนะ Arlechino ได้เลยนะครับซึ่งมันก็จะทำให้คนที่ทรยศนั้นก็จะต้องถูกประหารนะทุกคนในตอนที่ Arlechino นั้นได้เป็น Harbinger นะครับการทดลองระหว่างบ้านเลี้ยงเด็กแสนอบอุ่นเนี่ยกับตัวของ The Doctor Dr. Ray เนี่ยก็ถูกระงับทั้งหมดนะก็ไม่มีการทดลองที่โหดร้ายต่อเนื่องมาอีกเหลือไว้เพียงการทดลองลับอันหนึ่งครับทุกคนครับเหลือไว้หนึ่งอย่างซึ่งมันคือการทดลองในการสร้าง The Bottle of Flame นะครับโดยที่ดร.เรเนี่ยจะไม่ได้เป็นคนที่เข้ามาแล้วก็ มาเป็นคนสร้างมันขึ้นมานะแต่ว่าจะเป็นคนคอยกำกับแล้วก็ให้คำแนะนำคน ซึ่งตัว potion Bottle of Flame เนี่ยก็คือการดูดเอาเลือดของ Arlechino นะครับออกมา ซึ่งเลือดของ Arlechino เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไปทุกคน เพราะว่าเลือดของ Arlechino มันจะมีลักษณะเป็นเหมือนเปลวไฟมารนะครับทุกคนครับ Arlechino บอกว่ามันคือเปลวไฟอ่ะ มันคือเปลวไฟจริงๆอ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นกระแสเอบิททุกคน ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้เอามาสร้างเป็น potion ขึ้นมาอันนึง ซึ่งตัว potion เนี้ยก็จะถูกออกแบบมาไม่ให้มีผลกระทบทางร่างกาย แต่ว่ามันจะไปทำลายความทรงจำนะครับ หรือว่าวิญญาณเนี่ยของคนคนนั้นแทน ซึ่งมันก็จะทำให้คนที่กินเข้าไปเนี่ยได้รับความเจ็บปวดทรมานเป็นอย่างมากนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าสามารถทนความเจ็บปวดเหล่านั้นได้เนี่ยพอตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ความทรงจำเกี่ยวกับบ้านแสนอบอุ่นจะหายไป ซึ่งคนที่รอดชีวิตได้เนี่ยก็จะได้รับสิทธิพลเรือนนะครับ Arlechino เนี่ยก็ได้ยื่นข้อเสนอไว้กับนิววิลเลจไว้แล้วนะครับ ว่าจะถอนกำลังทั้งหมดเลยออกไปจากฟอนเทนนะครับแลกกับการที่นิววิลเลจจะต้องให้สัญชาติและการนิรโทษกรรมกับบุคคลเหล่านั้น ซึ่งคนที่ได้รับกระแสบีเข้าไปนะครับก็จะสูญเสียความทรงจำบางส่วน ซึ่งมันจะทำให้การรับรู้ตัวตนของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับส่วนคนที่ไม่สามารถทนความเจ็บปวดได้เนี่ยแน่นอนว่า Arlechino ก็ไม่ได้บอกไว้นะครับแต่เราก็คงจะเข้าใจกันดีว่าถ้าทนไม่ได้ก็คงต้องตายนั่นแหละพวกลินนี่เอง Arlechino ก็ให้เลือกนะครับว่าจะกินน้ำยาเพื่อจะถอนตัวออกจากบ้านแสนอบอุ่นหรือไม่หรือว่าจะเลือกที่จะอยู่ต่อก็ได้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยพวกลินนี่ก็เลือกที่จะอยู่ต่อเพราะว่ายังเป็นห่วงพวกเด็กๆคนอื่นๆในบ้านอยู่และท้ายที่สุดผีเคลวี่นะครับก็ถูก Arlechino ปลดปล่อยนะบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับก็จะเหลือแต่พวกใจเด็ด ที่ซื่อสัตย์ต่อบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับและพร้อมนะที่จะเข้าสู่โปรเจกต์สตูชานะครับนี่คือแผนการสุดท้ายของ Arlechino นะเพื่อเตรียมพร้อมในการพาเด็กๆกลับไปสู่สเนนายานั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ